ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10ช่วงบอกหมด
บอกหมดช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย เติมเต็มชีวิต smart GSM ซิมเดียวอยู่ รถจักรยานยนต์ Yamaha Fino We Love Fino World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม
แล้วโยมแตงโมมาใส่บาตรบ้างไหมครับ
มาถวายเพล
มาบ่อยไหมครับ
เจริญพร มา แล้ว
มาแล้วแล้วอย่างนี้พระแตงได้แสดงธรรมให้กับโยมแตงโมได้ฟังไหมครับ
อาตมาไม่กล้า
ไม่กล้า ทำไมล่ะครับ
หนึ่งนะหนึ่งเนี่ยก็คือเหตุผลเบสิกมากเลยอธิบายได้ง่ายเลยคือโยมแตงโมนับถือศาสนาคริสต์
ครับ อ๋อครับ
แค่เขามางานบวชเราแค่โยมแตงโมมาถวายเพลให้เราแล้วก็รู้สึกดีใจแล้ว ส่วนในเรื่องของความเชื่อทางด้านพระพุทธศาสนา อาตมาก็อาจจะ สอนเขาได้ในเรื่องของแนวคิดที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ที่มันเป็นประยุกต์ใช้ได้กับชีวิตจริงแต่พวกความเชื่อเรื่องของพระพุทธประวัติหรืออะไรแบบนี้คงจะไม่ได้สอนเท่าไหร่
อืม อืม ครับ
แต่ส่วนกับคนอื่นที่เป็นญาติโยมเนี่ยอะไรที่เราเพิ่งได้ เรียนรู้มาที่เป็นสิ่งที่ดีเนี่ย
ครับ
เรามีความ อยากที่จะมอบให้มากเลย
อืมไม่รู้จริงหรือเปล่าท่าน พระเคยได้ยินข่าวว่าโยมแตงโมมีหนุ่มๆคนอื่นมั้ย
เคยเจริญพร
เคยได้ยินว่ามีหนุ่มๆคนอื่นตอนที่ท่านบวชอยู่เนี่ยแหละครับ
เจริญพร
แล้วท่านทำยังไงครับ
โยมถ้าเป็น เมื่อสมัยเป็นฆราวาส
เละ
ยอมรับว่า เราต้อง โกรธ
ต้องโกรธ แค่ได้ยินข่าวไม่รู้จริงหรือไม่จริงก็โกรธแล้ว
ซึ่ง
แต่ณวันนี้
ศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆเพราะว่ามันเป็น protection
ไม่ถามเลย
นอกจากกันสิ่งไม่ดีเข้ามาแล้วยังกันไม่ให้ ตัวเราออกไป
ไม่มีถามไม่มีอะไรเลย รับทราบข่าวมาก็นิ่งเฉย แสดงว่าผ้าเหลืองไม่ร้อน
เจริญพร
นะครับ ก็ ผมก็ทึ่งมากนะครับเพราะผมรู้จักท่านตอนเป็นฆราวาสก็ไม่ใช่อย่างนี้นะ รู้สึกท่านเปลี่ยนไปไหม
ธรรมะทุกหมวด มีเหตุผลแล้วก็ เป็นปรัชญาที่ลึกซึ้งที่สุด
ครับ
เป็นปรัชญาที่พิสูจน์ได้จริงทางวิทยาศาสตร์
ครับ
ถ้าเกิดรู้จักใช้มัน มา อบรมขัดเกลาจิตของเรา
ครับ ครับ
มันจะทำให้เราเข้าใจถึงชีวิตถึงความรักถึงมนุษย์
ครับ
เพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเรามันก็ เป็นเหมือนแค่เรื่องสมมุติ
เอาละครับก็น่าเป็นบทสัมภาษณ์พิเศษจริงๆแต่
อ่า ฮะก็ถือว่าได้รับรู้เรื่องราวกันแล้วนะฮะ
คุณต้องเตือนหน่อยต้องเตือนนิดนึงเกี่ยวกับการจัดปาร์ตี้มีเพศสัมพันธ์แบบกลุ่มเนี่ย
ครับ ฮะ อืม อืม
สรุปแล้วนะฮะเขาบอกว่าคนที่จัดปาร์ตี้พวกนี้
อืม
98%เป็นเอดส์หมด
อืม โอ้โห
เพราะฉะนั้น
คุณชอบไปไหม
ไม่ชอบเพราะเพื่อนมาทำตายจากอย่างนี้
คุณก็ไม่ไป
จะเล่าอะไรให้ฟังได้ไหมมีเวลาอะไรให้เล่าไหมล่ะ
อ่ะได้อ่ะสักนิดหนึ่ง
คือมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นเพื่อนสนิทมาก
อืม
วันหนึ่งเพื่อนก็เล่นเนี่ยแหละ Facebook Twitter อะไร
อ่า
ตอนนั้นมี Facebook
อ่า
เพื่อนก็เล่น Facebook ไป Facebook มา
อ่า
ปรากฏว่ามีการจัดเพศสัมพันธ์
อ่า
การแบบมีเพศสัมพันธ์ชายหญิงนะฮะไม่ใช่ชายชายนะ
เปลี่ยนคู่นอนเปลี่ยนคู่นอน
ใช่เป็นคู่นอนกันไป
อ่า
ปรากฏว่าเขาก็ไปร่วม
อืม
หลังจากไปร่วมปุ๊บกลับมารู้สึกไม่สบาย ไม่สบายปุ๊บเขาก็เลยไปตรวจปรากฏเป็นเอดส์
อ่า เป็นเอดส์
แล้วเขาก็เลยโทรศัพท์ไปบอกว่าพวกที่ร่วมปาร์ตี้ด้วยกันน่ะว่าเขาติดเอดส์
อืม
คุณรู้ไหมครับคำตอบที่เขาได้รับมาว่ายังไง
ว่าไงฮะ
ไม่เห็นจะแปลกเลยพวกคนที่มาร่วมปาร์ตี้เนี่ย
รู้กันหมดแล้ว
ก็เป็นเอดส์กันทุกคน
โอ้โห
อันนี้ก็ฝากไว้ก่อนจะเริ่มเทศกาลวันวาเลนไทน์คิดสักนิดป้องกันสักหน่อย
อันนี้น่ากลัวมาก นะฮะ
นะฮะ
โอเควันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกันได้ใหม่ในวันจันทร์หน้า
ครับ ครับวันนี้เราไปกันก่อนครับสวัสดีครับ
นะครับ สุดท้ายนะครับอยากให้พระนะครับช่วยเตือนสติวัยรุ่นหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้วซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะฮะก็บอกว่าวันนี้ บอกว่าเป็นวันเสียตัวแห่งชาติก็เลยอยากให้พระเนี่ยช่วยเตือนสติวัยรุ่นคนไทยหน่อยครับ
ที่สำคัญที่สุดเลยคือพ่อและแม่ผู้ปกครองของเด็ก พอถึงวัน 14 กุมภาพันธ์ปุ๊บเนี่ย ลูกสาวเขาต้องออกไปเที่ยวกับเพื่อนชาย เขาจะคิดยังไง